สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kids Allday Channel นะครับวันนี้เราจะมาพูดถึง เรื่องรองเท้ากับเรื่อง ลูกปืนนะครับ เพราะว่ามีหลายคอมเมนต์ถามมาแล้วก็ คือถามมาเยอะมากก็เลยต้องเอามาอธิบายเอง ผมไม่ได้เก่งนะครับ ไม่ใช่เป็นนักกีฬาโดยสายตรงนะครับ แต่เป็นคนที่จะคอยเช็คแล้วก็ ซ่อมแซมนะครับ อุปกรณ์เกี่ยวกับรองเท้านะครับ ก่อนอื่นทำความเข้าใจก่อน นี่ผมจะใช้ภาษาแบบ มือใหม่เลยนะครับสำหรับคนที่เป็นมือใหม่นะครับ พูดและเข้าใจกันง่าย ๆ ก็คือ ลูกปืนที่จะใช้นะครับ มันจะเป็นลูกปืน 608 นะครับเขาเรียกลูกปืน 608 นะครับ ถ้าเราจะดูง่ายๆ คือลูกปืนแบบไหนที่จะมาใช้กับโรลเลอร์เบลดหรือว่าสเก็ตบอร์ดอะไรเงี้ยที่มันลื่นๆใช่ไหมครับ มันก็จะมี ที่ตัวของตลับลูกปืนเลยครับ มันจะเขียนเลยครับ A back A back 7 A back 9 A back 11 นะครับ แต่ว่าลูกปืนที่ติดมากับรองเท้าส่วนใหญ่ที่เป็นรองเท้าแบบว่าธรรมดาไม่แพงเนี่ยรองเท้าทั่วไปเนี่ยก็จะเป็น A back 7 ถ้าเกิดว่าราคาถูกๆขึ้นมาหน่อย ดีๆหน่อย ก็จะเป็น A back 9 บ้าง A back 11 บ้างนะครับ พวกรองเท้าแบบที่เป็นเฟรมพลาสติกแข็งนะครับ พวกนี้นะครับ นะฮะอันนี้เป็นรองเท้าของ JJ นะครับ ถ้าเป็นพวก เฟรมผ้า เฟรมหนังเฟรมผ้าพวกนี้ครับ คือเราจะเห็นมือใหม่จะใช้กันเยอะ ซึ่งมันถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้ใช้ได้นะครับ ก็เป็นการฝึกนะครับคู่แรกๆ เพราะเราก็ไม่รู้ว่าเราจะเล่นไปนานแค่ไหนนะครับ ว่า ลูกหลานของเราหรือตัวเราเนี่ย จะ อยากเล่นหรือว่าสนใจในสิ่งนี้นานแค่ไหนนะครับ ก็ซื้อแบบธรรมดาไปก่อนถูกๆไปก่อน แต่นะครับ รองเท้าที่จะใช้ได้จริงใช้ได้ดีเลยนะครับ ไม่ว่าตัว รองเท้าจะเป็นพลาสติกหรือเป็นผ้าก็ตามแต่นะครับ ให้ดูที่ยางตัวล้อนะครับ ล้อจะเป็นล้อ PU นะครับ ที่จะใช้ได้ ถ้าเป็นล้อ PVC ก็คือล้อที่เป็นพลาสติกแข็งๆนะครับ แล้วก็เอาเล็บจิกไม่เข้า อย่างเงี้ยอันนี้เป็นนิ้วยางนะครับ ก็คือจิกได้เลยได้ พวกนี้ใช้ได้หมดครับ นำไปฝึกเล่นได้ก่อนนะครับ ถ้าเป็นพวกพลาสติกแข็งนะครับ ราคาถูกๆ300กว่า400อะไรเงี้ย ก็คือไม่แนะนำให้ใช้ เพราะว่ามันเดินแล้วมันจะทรงตัวไม่ได้ มันจะลื่นนะครับ ไม่แข็งแรงนะครับ ก็เลยแนะนำว่า ถ้าเป็นพลาสติก PVC ไม่แนะนำให้ใช้ ผมก็ไม่รู้ว่าเขาทำขายมาทำไมนะครับ ก็คงจะให้เด็กเล่นธรรมดาในราคาถูก แต่ถ้าเกิดจะมาใช้จริง ใช้เล่นจริง ก็ขอให้เป็นล้อยางไว้ก่อนนะครับ ล้อยาง ล้อ PU นะครับ แต่ละขนาดแต่ละไซส์ก็ไม่เหมือนกันนะครับ มันก็จะมีค่าความแข็งของมันอีก ก็ไม่เป็นไร คือเราเล่นใหม่ๆ เราไม่ต้องไปสนใจหรอกครับว่าค่าความแข็งเท่าไหร่ เราก็เล่นไปก่อน เอาให้ชำนาญ พอเดินคล่องปุ๊บเนี่ย เดี๋ยวเราก็จะเริ่มรู้แล้วว่าเราต้องการรองเท้าแบบไหน อยากได้แบบไหน ก็ศึกษามันไปด้วยแล้วครับ ระหว่างที่เล่นไปนะครับ ตอนนี้ มีเราจะมาพูดถึงเรื่องลูกปืนก่อน ลูกปืนเนี่ย ผมเห็นหลายคนก็คือถามมาแล้วก็เรื่องทำความสะอาดลูกปืน บางคลิปเขาก็จะมีการสอนการแกะลูกปืน มาเพื่อล้างความสะอาดนะครับ คืออันนั้นให้มือใหม่นะครับ หรือว่าคนที่ไม่ใช่นักกีฬาทั่วไปก็คือเป็นเล่นปกติเราไม่ได้เน้นแข่งอะครับ ไม่ได้เน้นไปแข่งระดับประเทศระดับโลกเงี้ย ลูกปืนอะไรก็ได้ แต่ขอให้มันเป็น A back 7 ขึ้นไป ถ้าเกิดว่าคิดว่ามันช้าหน่อยก็เพิ่มเป็น 9 ถ้าเกิดระดับสเก็ตบอร์ดนี่ก็จะเป็น11 อะไรนะครับ พวกโปรก็จะเช่นจะใช้ A back 11 นะครับ A back สังเกตง่ายๆ ถ้าเกิดว่าลูกปืนที่จะเป็นยังไงที่เป็นแบบว่าอย่างแพงหรือว่าอย่างดีก็ไม่มี มันจะเป็นสีอะครับเปลี่ยนตลับเป็นสีนะครับ เราก็จะดูเนี่ยมันก็จะเขียนว่า A back 9 ก็อย่างตัวนี้ก็เขียนเป็นของโปร จะเป็น Airbag 11 นะฮะครับนี่ครับ ตัวนี้ Airbag 11 นะครับ ส่วนใหญ่มันจะเป็นสีอะครับ มันจะไม่ใช่แบบเหล็กแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นเหล็กแบบนี้ ถ้าเราดูบางทีมันก็จะเป็น Airbag 5 Airbag 7 นะครับ เพราะฉะนั้นเลือกก็คือเลือกลูกปืน ได้แล้วนะครับ มันเป็นแบบเดียวกับของสเก็ตบอร์ดนะครับ ลูกปืนแบบเดียวกันกับของสเก็ตบอร์ด จะใช้ 608 เหมือนกันนะครับ คือถ้าเกิดว่าลูกปืนแตกหรืออะไรแล้วเรามีสเก็ตบอร์ดแล้วก็เอามาเปลี่ยนได้แล้วก็ใช้แทนไปก่อนนะครับ ส่วนเรื่องการทำความสะอาดนะครับ ถ้ามันไม่ใช่ลูกปืนแบบว่าที่เราจะต้องไปแข่งหรือไปต้องการอะไรที่มันแพงๆมากๆ มันมีหลายราคา มันมีตั้งแต่ลูกละ20 30 50 เป็น100 200ก็มีนะครับ ต่อลูกหนึ่งสำหรับพวกโปรก็จะแพงขึ้น เพราะฉะนั้นถ้าเราใช้กันธรรมดาตามบ้านทั่วไปแบบเราเป็นนักกีฬาเรียกง่ายๆว่าเราไม่ใช่ขอโทษ คือเราไม่ใช่นักกีฬาครับ เราเป็นแบบว่าบ้านๆเล่นทั่วไปเอาแบบสันทนาการนะครับ สนุกสนุกก็ลูกปืน ซื้อมาไม่ต้องแพงมากก็ได้นะครับเพราะว่า ไม่ต้องไปสนใจถ้ามันแตกปุ๊บเปลี่ยนลูกละ20-30 บาทแตกเปลี่ยนไม่ต้องไปล้างทำความสะอาดครับ ถ้าอยากจะล้างอยากทำความสะอาดจริงๆนะครับแนะนำวิธีการทำความสะอาดก็แค่เอาทิชชู่นะครับเช็ดทรายเช็ดฝุ่นออกหรือเอาผ้านะครับเช็ดทรายเช็ดฝุ่นออกแล้วก็ หยอดน้ำมัน หยอดแล้วก็หมุนหมุนสองข้างนะครับหมุนหมุนก็ใช้งานได้แล้วครับลูกปืนนี่ถ้าเกิดว่าทั่วไปเนี่ยเวลาที่เราใช้วิ่งเนี่ยครับพอมันเกิดความร้อน วิ่งนานๆเกิดความร้อนวิ่งไกลๆนะครับ น้ำมันมันอาจจะแห้งเหือดใช่ไหมครับถ้าเรารู้ว่านี้เราวิ่งนานๆเนี่ยเราก็หยอดน้ำมันเข้าไป หยอดน้ำมันเข้าไปแล้วมันก็สามารถใช้ได้ต่อไปเรื่อยๆนะครับ ก็ขยันหยอดหน่อย อาทิตย์หนึ่งหยอดที 2-3 วันหยอดทีอะไรเงี้ยก็ได้ครับ ก็ ไม่ต้องแกะมาล้างอ๋อแล้วถ้าเกิดคนที่จะแกะมาล้างจริงนะครับแนะนำเลยนะผมเห็นคลิปหลายคลิปแล้ว ชอบใช้โซเน็กใช้น้ำยา กัดสนิมอะไรพวกนี้ครับพอเวลาเล่นๆไปมันเสียงดังพอเสียงดังก็ฉีด แกลกแกลก แล้วพอหมุนมันมีน้ำมันอยู่ใช่ไหมครับ มันก็หายเสียงดังมันก็ใช้ได้แล้ว แต่พอเวลาที่คุณวิ่งไปสักพักหนึ่งไม่ต้องหรอกครับวันเดียวเนี่ยแหละ มันได้กลับมาแห้งเหมือนเดิมโซเน็กนะครับ พวกนี้มันมีประโยชน์ของมันก็คือการใช้ในการที่จะกัดสนิมนะครับหรือว่าการถอดน็อตที่มีสนิมเกาะคราบฝังแน่นนะให้ออกคำว่าคราบฝังแน่นต้องเข้าใจนะครับ ก็คือคราบของพวกจาระบีคราบสนิมคราบอะไรพวกนี้จะเป็นตัวขับ ก็คือทำให้จาระบีนะครับ ละลายแล้วก็ไหลเป็นน้ำนะครับลองคิดดูว่าถ้าเกิดว่า ลูกปืนบางรุ่นที่เขาใส่จาระบีอัดจาระบีเอาไว้ไงครับถ้าเราฉีดโซเน็กเข้าไปจาระบีมันก็จะหายนะครับ เพราะฉะนั้นแนะนำว่าน้ำมันพอนะครับ อย่าใช้โซเน็กแต่ก็จะมีบาง มันก็จะมีสเปรย์ก็ต้องดูดีมันจะมีสเปรย์เป็นสเปรย์จาระบี นะครับสเปรย์น้ำมันอะไรเงี้ยแล้วแต่นะครับแต่ว่าไม่แนะนำให้ใช้โซเน็กนะครับพวก น้ำยาเนกน้ำมันอเนกประสงค์อะไรพวกนี้ไม่ได้นะครับไม่แนะนำ ก็ เราก็มาดูนะครับทีนี้ถ้าพวกเปลี่ยนโรลเลอร์เบลดบางชนิดเนี่ยที่จะมีแกนนะครับแกนยาวข้างในนะครับเรียกกันว่าแกนเนี่ยนะครับ ข้างในแล้วจะถอดออกยังไงบางคนก็งัดมันงัดไม่ได้เพราะมันไม่มีร่องมันเป็นแกนยาวนะครับวิธีเอาออกไม่มีอะไรมากนะครับหาน็อตหรือหาอะไรที่มีขนาดเท่ารูนะครับ ใส่ข้างบนแล้วก็ตอกลงไปเลยครับ เห็นไหมครับ อีกฝั่งมันจะออกมาเอง จะเป็นแกนยาวนะครับ อันนี้ในกรณีที่ข้างในเป็นแกนยาวนะครับ แล้วก็ ข้างในแกนเนี่ยแต่ละล้อแต่ละยี่ห้อก็จะไม่เหมือนกัน ถ้าอย่างนี้ นะครับเราก็ใช้ งัดธรรมดาก็ออกแล้วครับ บางตัวก็ไม่เหมือนกันอันนี้จะเป็นแบบว่าแม่เหล็กแกนแม่เหล็ก อันนี้เป็นล้อไฟนะครับ ตรงนี้เป็นแกนแม่เหล็ก แล้วก็ถามมาว่า บางคนเนี่ยถามว่าไอ้แกนพวกนี้บางทีเป็นแกนเหล็กเป็นอะไรเงี้ยต้องใส่ไหม ต้องใส่นะครับถ้าไม่ใส่ปุ๊บล้อก็จะฝืดนะครับเพราะว่าตรงกลางมันจะโล่งนะครับมันก็ต้องใช้แรงกดของสองข้าง ควรจะใส่นะครับ แล้วก็นะครับ มาคุยกันเรื่องต่อเรื่องรองเท้าเนี่ย ถามว่า ถ้าเป็นพวกแบบเฟรมแบบพลาสติกเฟรมผ้าอะไรพวกเนี้ยเฟรมผ้าไม่เฟรมผ้าเฟรมหนังพวกนี้นะครับที่มันขยับได้เนี่ย ก็คือถ้ารองเท้าพวกนี้ทำออกมาเนี่ยจะเป็นรองเท้าที่เป็นขนาดล้อเท่ากันหมดนะครับ เท่ากันหมดล้อขนาดเท่ากันหมดเขาเลยเรียกว่าแบบฟิตเนส นะครับแบบฟิตเนสถ้าเป็นรองเท้าแบบที่โปรเป็นเฟรมพลาสติกแข็งนะครับ ส่วนใหญ่นะครับส่วนใหญ่จะเป็นล้อไม่เท่ากันก็คือล้อหน้าเล็ก หน้าหลังเล็กก็คือ76มิล72มิลถ้าเกิดว่าริม72มิลตรงกลางก็จะเป็น76มิลแต่นี้ก็คือว่าริม76มิลตรงกลางก็จะเป็น80นะครับ2ล้อเพราะฉะนั้นเวลาที่มันแตะพื้นจะแตะที่2ล้อนะครับทำให้สามารถหมุนได้ง่ายๆนะครับหมุนตัวการเลี้ยวการอะไรมันจะง่ายเขาเรียกว่ารองเท้าแบบสลาลมนะครับพวกนี้ ถ้าเป็นล้อเท่าเรียกว่าฟิตเนสนะครับ ทีนี้ก็ เดี๋ยวเอารองเท้าเจเจมาเปลี่ยนให้ดู ส่วนเครื่องมือเนี่ยถ้าเกิดคุณซื้อเครื่องมือในแบบที่เป็นแบบชุด มันจะมีหลายขนาดนะครับ แบบนี้ก็เหมาะนะครับพกติดมือติดบ้านได้แล้วก็พกติดตัวได้อะไรได้ครับไปไหนมาไหนใช้ไขได้อะไรได้นะครับ นี้ก็ไปดูรีวิวก่อนเลย เดี๋ยวถอดล้อของเจเจล้อนี้ของเจเจเสร็จ นะครับเห็นไหมครับ มันจะมีการสึกนะครับเพราะว่าเล่นนาน ก็ไม่ค่อยได้ทำความสะอาดลูกปืนพวกนี้มันไม่ค่อยแพงเท่าไหร่นะครับก็เราไม่เน้นที่จะ ถอดมาล้างหรืออะไรนะครับ พอเช็ดเราก็เห็นนะครับสภาพถ้าเกิดมันเริ่มคลอนเราก็เปลี่ยน อันนี้เดี๋ยวงัดออกมาดู เห็นไหมครับ อันนี้เป็นเพราะเราหยอดน้ำมันนะครับก็ มันเช็ดถอดมาเช็ดความสะอาด ก็ไม่มีอะไรแล้วพวกนี้มันมีฝาครอบอะครับพลาสติกเพราะนั้นการที่จะมีทรายมี เศษอะไรเข้าไปยาก ถ้ามีฝาอยู่แล้วยากไม่แนะนำให้แกะออก บางคนก็แกะออกแกะออกก็ได้ครับแล้วก็อัดจาระบีเข้าไปแต่ว่าจาระบีเนี่ยมันก็จะเป็นตัวที่ทำให้เศษทรายเศษฝุ่นเกาะได้นะครับ เนี่ยเห็นไหมครับมันก็หมุนได้ปกติ เริ่มมีเสียง ฮะเริ่มมีเสียงก็ดูลูกปืนนะครับลูกปืน ที่ถอดมาจากล้อ ถ้าเกิดว่ามันเริ่มรู้สึกคลอน เห็นไหมครับมันจะคลอนขยับได้ใช่ไหมครับนี่คือลูกปืนมันก็ ใกล้แตกข้างในจะเป็นบอลเหล็กอะครับ คือถ้าเราวิ่งนานๆความร้อนมันก็ทำให้บอลข้างในมันสึกได้นะครับแล้วมันก็ ทำให้หลวมพอหลวมปุ๊บมันก็สามารถโยกได้ ก็ถ้ามันไม่ได้แตกจริงๆอะไรเราก็หยอดน้ำมัน ใช้น้ำมันอะไรน้ำมันใสครับน้ำมันแบบ น้ำมันใหม่อย่าใช้น้ำมันเก่าน้ำมันใหม่นะครับน้ำมันยี่ห้ออะไรก็ได้เป็นน้ำมันใสน้ำมันจักรอะไรพวกนี้ได้หมดครับ เนี่ยเวลาที่ผมทำผมก็จะทำแบบนี้ หยอดรอบแล้วก็หมุน เริ่มแรงขึ้นมานะครับเริ่มดีไม่ติดขัด กลับอีกด้านหนึ่งหมุน ถ้าเราไม่ได้ซีเรียสเราไม่ได้เป็นนักแข่งนะครับก็หยอดน้ำมัน แล้วก็มาใช้ ใส่เข้าไปเหมือนเดิมแค่นั้นเองแต่ถ้าเกิดว่ามันคลอนมากแบบมันโยกมีเสียงดังกอกแกกกอกแกกมากเงี้ยคลอนก็ไม่ต้องไปสนใจเปลี่ยนไปเลยเอาอันใหม่ใส่จบ แค่นี้เองครับ แต่อันนี้ล้อมันสึกแล้ว ล้อมันสึกเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนล้อ เห็นไหมครับ มันดำอยู่แล้วมันมีความที่จะต้องสกปรกอ่ะมันมีโอกาสที่จะสกปรกอยู่แล้วเพราะฉะนั้นไม่ต้องสนใจอะไรก็ เปลี่ยนเพราะลูกปืนมันก็ไม่ได้แพงนะครับสมัยนี้หาง่าย เลือกดูในพวก Shopee ออนไลน์อะไรพวกนี้นะครับ ถ้ามันสึกเราก็เปลี่ยนมันใหม่ ก็ยังผมคิดว่ามันยังใช้ได้อยู่เราก็ใช้นะครับไม่ต้องไปซีเรียสเห็นมีเสียงจะต้องเปลี่ยนอะไรเงี้ยคืออย่าไปซีเรียสครับเราไม่ใช่ระดับนักกีฬาแข่ง เอาที่มันใช้ได้ ถ้าหมุนแล้วมันยังไม่มีเสียงมันยังไม่กอกแกกเราก็ใช้ไปก่อนใช้ได้ครับ เฟรมพวกนี้มันเป็นอลูมิเนียมนะครับ มันไม่ใช่เหล็กนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องอัดให้มันแน่นมาก แค่ตึงมือพอนะครับ แค่นี้ก็ใช้ได้นะครับ ถ้าเกิดว่ารู้สึกว่ามันหมุนไม่ค่อยฟรีเยอะ เราก็คลายออกมาหน่อยนึง คลายมาหน่อยนึงนะก็เริ่มดีขึ้น นะครับ ก็ ถ้ามีข้อสงสัยอะไรก็ถามมาได้นะครับ ผมไม่ใช่นักกีฬานะครับ ผมเป็นแค่คนที่จะมาดูแลเรื่องรองเท้า เวลาที่มันอะไรแตกหักเนี่ย ผมก็จะมาทำมาเปลี่ยนนะครับ รองเท้าพวกที่รองเท้าเป็นแบบว่า เฟรมแข็งนะครับ พวกนี้เขาเรียกเฟรมแข็งนะครับ อะไรทุกอย่างครับ มีเปลี่ยนหมดนะครับ ไม่ว่าเราจะแตกหักมันสามารถซ่อมเปลี่ยนได้หมด นะครับ พวกนี้มีอะไร แต่ถ้าเป็นแบบพวกที่เป็นเฟรม ผ้า เฟรมหนังอะไรพวกนี้นะครับ พลาสติกเนี่ย พวกเนี้ย มันก็จะเปลี่ยนได้บางตัว ก็คืออย่างเช่นตัวล็อกเนี้ยหักเปลี่ยนได้นะครับ ล้ออะไรสึกเปลี่ยนได้ แต่ถ้าเฟรมพวกแตกหักอะไรพวกนี้ก็หาเปลี่ยนก็ค่อนข้างยาก เพราะเฟรมพวกนี้มันจะ รองเท้ามันไม่ใช่ราคาแพงครับ ก็คือ มีเปลี่ยนแต่มันก็ราคาสูงก็สู้ซื้อรองเท้าใหม่ดีกว่านะครับ นะฮะ แต่ถ้าเกิดว่า เรื่องรองเท้าเนี่ยที่ถามมาคือว่าเรื่องรองเท้ายี่ห้อไหนแบบไหนดีคือ ถ้าไม่ใช่นักกีฬาไม่ใช่เป็นตัวแทนการแข่งขันระดับจังหวัดระดับประเทศหรืออะไรพวกนี้รองเท้าอะไรก็ได้ที่มันเป็นเฟรมพลาสติกเนี่ยครับใช้ได้หมด แค่มันป้องกันไม่ให้ข้อเท้าเราพลิกได้นะครับ แค่นั้นเอง ก็แต่ถ้าเกิดว่าคุณเลือกซื้อที่มันมียี่ห้อเนี่ย ที่ร้านเขามีตัวแทนจำหน่ายนะครับ แถวพระรามสี่แถว ทั่วไปหรือคนที่เขาขายกัน ตัวแทนที่ขายแบบมือสองที่เป็นเฟรมพวกนี้ใช้ได้หมด ถ้าเป็นพวกมียี่ห้อเนี่ยเขาก็จะมีอะไหล่ร้านเขาจะมี service นะครับ ก็ ถ้าอยากได้บริการที่ service ดูแลดีแล้วเราทำเองไม่ได้ไม่เป็นเราก็ซื้อที่มีร้าน ที่เขาอยู่ใกล้บ้านนะครับ ตัวแทนจำหน่ายแค่นั้นเอง พวกอะไรพวกนี้เขามีเปลี่ยนหมดแล้วคือเราส่งซ่อมได้เลยได้นะครับ ก็มันมีตั้งแต่ 1,500 1,600ไปจนถึง 2,000 กว่า 3,000 โอ้เป็นหมื่นก็มีนะครับรองเท้าเป็นหมื่นก็มี เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ได้เป็นนักแข่งอย่าไปซีเรียสครับ รองเท้าอะไรก็ได้ แล้วคือคู่แรกนะครับ ถ้าคู่ต่อไปเนี่ยเราก็จะสามารถรู้เลยว่าเราจะเอาจริงเอาจังหรือเปล่า ถ้าเรายังจะเล่นแบบว่าสันทนาการต่อไป เราก็ใช้รองเท้าตามกำลังทรัพย์ที่เรามีครับ เป็นเงินของเราเองที่ไม่เดือดร้อนใคร เราอยากจะซื้อแบบไหนรุ่นไหนยี่ห้อไหนก็เลือกซื้อได้เลยนะครับ แล้วถ้ามีคำถามอะไรก็ถามมาได้นะครับ แล้วก็จะตอบให้เท่าที่รู้นะครับ เพราะผมไม่ใช่นักกีฬานะครับ ผมเป็นแค่ คนที่จะดูแลนะครับรองเท้าแค่นั้นเองที่ผมเพิ่งนึกได้ คำถามที่ว่า เวลาที่ล้อมันสึกเนี่ย เราจะรู้ยังไงนะครับ ดูยังไงว่าล้อมันสึกแล้ว ล้อมันสึกแล้วมันสมควรจะเปลี่ยนนะครับ ระยะเวลาของการเปลี่ยน ก็คือขนาดมันก็จะ เวลาเราใช้ไปขนาดมันก็จะเล็กลงเรื่อยๆนะครับ มันก็จะเล็กลงเล็กลงนะครับ ใหม่ๆมันก็จะใหญ่ นะครับ ใหม่ๆมันก็ใหญ่ขนาดนี้เลย พอใช้ไปปุ๊บ ค่อยๆเล็กลง ค่อยๆเล็กลง แล้วเราจะเปลี่ยนตอนไหน พวกนี้เวลาสึกมันก็จะสึก พร้อมกันหมดนะครับ3ล้อ4ล้อจะสึกใช่ไหมครับ มันมีขนาดเล็กลงเนี่ย ถามว่ายังวิ่งได้ไหม วิ่งได้ วิ่งได้ วิ่งไปเลยครับ ไม่เป็นไร พลาสติกเนี่ยครับ จนกว่ายางมันจะหมด หรือมันจะเห็นเป็นรอยสึกของพลาสติกโผล่ออกมาเนี่ยครับ ก็คือว่า ก็เปลี่ยน ถึงหรือว่าถึงนะครับ ทุกคนนะครับ ถึงว่าจะวิ่งไปจน ยางมันพังหมดแล้ว เหลือแต่พลาสติก ก็ไม่ได้เกิดอันตรายนะครับ ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องซีเรียส ถึงแม้ยางจะหมด เหลือแต่พลาสติกเนี่ย ไม่ต้องซีเรียสนะครับ ไม่ได้เกิดอันตรายนะครับ ไม่ได้สามารถทำให้เราล้มบาดเจ็บหรืออะไรได้นะครับ กรณีที่มัน พังเป็นล้อหรือ2ล้อนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเหลือพลาสติกทั้ง4ล้อเลยก็ไม่ไหวนะครับ เพราะว่าลื่นแน่นอนนะครับล้มเพราะก็แนะนำว่ายังไงก็ต้องเปลี่ยน เพราะฉะนั้นไม่ต้องซีเรียสเรื่องล้อนะครับ ระหว่างที่ล้อเราเล็กลงเนี่ยเราก็ค่อยๆหานะครับ หาในเน็ตนะครับ ในเพจต่างๆที่เกี่ยวกับพวกโรลเลอร์เบลดนะครับ แล้วก็ ตั้งรับมือสองที่สภาพดีๆนะครับ มีหลายร้านนะครับ ที่เขาขายมือสองที่สภาพดีๆก็มีนะครับ ลูกหนึ่งก็ประมาณ 50 80 นะครับ 100 กว่าบาทก็มี แต่ถ้าเกิดว่าไม่สบายใจก็ดูของใหม่ ของใหม่ก็มีนะครับ ในช้อปปิ้งออนไลน์ต่างๆนะครับ หรือว่าร้านใกล้บ้าน สินค้าพวกนี้นี่ ถ้าจะซื้อตามเฟซตามเพจต่างๆเนี่ย เช็ค เครดิตก่อนนะครับ พ่อค้านะครับ แล้วก็ถามด้วยนะครับ เป็นยางเป็นล้อแบบไหนล้อ PU หรือเปล่านะครับ ไม่เอานะครับล้อ PVC นะครับ ซื้อมาใช้ไม่ได้นะครับ เอามาเปลี่ยนขนาดก็ไม่ได้คุณจะต้องรู้ก่อนว่า โรลเลอร์เบลดของเราเนี่ยของเดิมเนี่ยเราใช้อยู่ที่ขนาดเท่าไหร่นะครับ อย่างเช่น ล้อขนาด 80มิลลิเมตร นะครับล้อ 76มิลลิเมตรเนี้ย เราก็แจ้งเข้าไปนะครับให้ถูกต้อง แต่ว่า ต้องดูดีนะครับเพจร้านที่เขาขายนะครับ ว่าเชื่อถือได้หรือไม่นะครับ ถ้าจะให้ชัวร์ก็ดูร้านที่ใกล้บ้านที่สุด แล้วก็เลือกซื้อเอง แล้วก็เอารองเท้าไปก็ทำให้ก็ได้นะครับ ถ้าเราไม่มีเครื่องมือ ถ้ามันยุ่งยาก แต่ถ้าทำเองได้ทำเองง่ายกว่าก็ดีครับทำเลยนะครับโอเคครับ จบแล้วถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ